เฮ้ยมื้อนี้ มื้อนี้เปลี่ยนหมายมื้อนี้มาใส่อยู่คลอง กับเมียกับปู
ใส่เบ็ด
ไปไปกล้องเด้อพุ่น ตะพงก่อน ใช้เป็นบ่กล้อง ใช้บ่เป็น ใส่อยู่คลองมื้อนี้ใส่อยู่คลอง ปูใหญ่ เอาออกแหน่มันมันสิไต่ไอ้นี่ขึ้นเด้นะ ป้ายสัวบ่ถึก เออ เฮ็ดเขามาใส่ได้ตัวละโลสองโลมาใส่นี่คือเขามันสิถึกบ่ ฮอดบ่ละกล้องเออถ่ายอยู่ผมมาละ ไม้คล้องไม้คล้องมื้อนี้
ใส่บ่
บ่ ไม้คล้องสิมานบ่เนาะ
รถลมใส่ได้หนูเอ้ย ใส่ปูใหญ่ครับ
ใช้ปูใหญ่เด่น ดุนใหญ่ ปูกำ ปูหน้าขาเก เขาใส่ถือต้นละโลสองโลบ่ได้นี่ อยู่นี่ ของอีสาน ของอีสานเขียวบ่เขียวแล้วเนาะ <laughs> ของอีสานเขียว วันอาทิตย์แดดเปรียงๆครับ แดดร้อนคือหยังวันอาทิตย์ ถือก็ถือรุ่นใหญ่ละ มันจะรุ่นบักเอฟ
รอชมรอชม
โดนโซ่อีกแล้ว ข้องหน่อยปีนี้เพิ่นบ่ได้หลอกปีนี้ป้าหลายคัก แต่มันสิกินเบ็ดบ่ อีกปัญหา เขี่ยออกแป้นๆครับ กระปูว่าจังสิบ่ได้ไต่ เวลาคันบ่แป้นแล้วมันไต่ขึ้นหญ้าแล้วปลามันสวบบ่ถูก ต้องเคลียร์ออกแน่ทำความสะอาด ปูนี่ปี ฮะ แดดเปรียงๆสิแล้วป้าสวบดี ถือบ่ถือเจ้าค่อยว่ากัน